สู้เพื่อประชาธิปไตยที่แท้จริงค่ะ ในนามของคณะผู้จัดงาน รวมทั้งญาติวีรชน เราจึงขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง เราจัด รำลึกวีรชน สดุดีวีรชน เมษาพฤษภาสองห้าห้าสาม มาทุกปีสิบสองปีไม่เคยลืม และในปีห้าสามเราจัดทุกเดือน ทุกวันที่สิบทุกวันที่สิบเก้า ขณะที่แกนนำอยู่ในเรือนจำ อาจารย์ธิดาและรวมทั้งพี่น้องคนเสื้อแดง จัดชุมนุมที่ราชประสงค์บ้างแล้วเดินมาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วก็เดินจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปราชประสงค์ทำอย่างนี้ทุกวันที่สิบ สิบเก้า ทุกเดือนจนกระทั่งแกนนำออกมาจากเรือนจำหลังจากติดอยู่เก้าเดือน จากนั้นเราก็เดินทางทั่วประเทศ ดังนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าคนเสื้อแดงประชาชน ไม่เคยลืมการต่อสู้เมษาพฤษภา ไม่เคยลืมวีรชนคนที่ล้มตาย คนที่บาดเจ็บ คนที่ติดคุก ถูกคุมขังอยู่ เราทำทุกอย่างในเวลานั้น และทำแบบนั้นมาจนถึงบัดนี้สิบสองปีมาแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าม็อบทุกม็อบ ไม่ใช่ว่าการทุกกลุ่มจะทำแบบเรา บางกลุ่ม ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ในวันที่เกิดขึ้น เพราะผู้คนที่ล้มตาย ไม่ใช่คนของเขา กลายเป็นว่าคนเสื้อแดงที่ล้มตายแล้วจับไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วไปเอานกหวีดมาใส่ ดังนั้นไม่มีการจัดพิธีรำลึกเพราะถ้ารำลึกกลายเป็นว่าคนที่ตายเนี่ยไม่ใช่คนในม็อบ หรือเป็นการตายที่ไม่ได้เกิดจากเจ้าหน้าที่ เราพูดอย่างนี้ และเราชูคำขวัญ สิบสองปี ยังไม่มีความยุติธรรม ทำไม ทำไมไม่มีความยุติธรรม เพราะประชาชนยังไม่มีอำนาจจริง เพราะบ้านเมืองนี้ยังไม่มีระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง ถ้าอำนาจเป็นของประชาชนเมื่อไหร่ ความยุติธรรมของประชาชนจึงจะเกิดขึ้น มันจึงเกิดมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน กระทำกับคน รุ่นก่อนๆและคนสั่งการลอยนวลไม่เคยมีเจ้าหน้าที่รัฐต้องรับผิดจากการฆ่าประชาชนมาครั้งแล้วครั้งเล่านับจะร่วมร้อยปีมาแล้ว จนถึงปัจจุบัน ไม่ฆ่า เพราะฆ่าไม่ได้ แต่ก็จับกุมคุมขังหมด ดังนั้น เราจะไม่ทวงถามความยุติธรรม เพราะ ประชาชนเท่านั้นที่จะต้องเอาความยุติธรรมกลับมาด้วยตัวเอง ไม่ใช่ด้วยการร้องขอ ขอเท่าไหร่เขาไม่ให้ เพราะ สิ่งที่ต้องการก็คืออำนาจ ยังไม่ใช่ของประชาชน อำนาจไม่ที่มีอยู่ในเวลานี้ยังเป็นอำนาจที่กระทำกับประชาชนโดยเครือข่าย ของจารีตและอำนาจนิยม ก็ยังเป็นคนชุดเดิม ยังเป็นเครือข่ายเดิมสิบกว่าปีมาแล้วจนถึงปัจจุบันนี้ ดังนั้น ถ้าคุณจะเรียกร้องความยุติธรรม ประการแรก คุณต้องไปร่วมต่อสู้กับประชาชนให้อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงคุณยังจะได้ความยุติธรรม คุณนั่งทวงความยุติธรรมเฉยๆต่อให้คุณมาเท่าไหร่ คุณทวงไปแล้วกี่ปี ไม่มีประโยชน์ มีอย่างเดียวคือร่วมการต่อสู้เคลื่อนไหวกับประชาชน ให้ประเทศนี้เคลื่อนไปในทิศทางที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนไทยอย่างแท้จริงไม่ใช่หลอกๆแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ และการที่เขาไม่ได้ลงจากอำนาจ ครองอำนาจมาจนจะครบแปดปี อีกไม่กี่วัน ก็มีคน กล่าวหาได้ว่า